สองยังไงบ้างเจเมื่อกี้ก่อนโชว์มือเนี่ยต้องบอกว่ากดดันเลยนะ
ครับผม
โยธินโยธินบอกว่าเขาก็มองว่าเขาชนะ
ครับ
เรายังไงน้องเมื่อกี้เรามองยังไงเกมการชกวันนี้
ก็ เราเออสูสีครับ ออกได้สามหน้าครับ พอดีกรรมการเขาเห็น น่าจะได้ลูกล้มยกสี่แล้วก็ฟันศอกแตกยกสามครับ
อ่าเราเราเรามองว่าลูกไหนที่วันนี้ที่ทำให้เรากดดันเลย
แล้ว ก็ลูก เออเขาล็อกคอครับเขาแข็งครับ แข็งมาก
แข็งนะ
แต่เราก็ซ้อมมาดีครับ เราตั้งตั้งอยู่ครับ
เขาบอกว่าร้อยยี่สิบหกขอแก้มืออีกรอบยังไงบ้างน้อง
ก็ได้ครับพร้อม
เขาบอกไฟต์นี้เขาเพิ่งกลับจากต่างประเทศยังไม่พร้อมเท่าไหร่
ครับผม
เรา
ก็
พร้อมนะ
พร้อมครับพร้อม
อ่าอ่ะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณ
อ่าเดี๋ยวน้องกินน้ำแป๊บเพราะน้องที่คอแห้งนานแล้ว
ขอบคุณทีมงานผู้จัดครับ แล้วก็เฮียตีรามอินทราแล้วก็อัดฉีดทุกคนครับ แล้วก็แฟนมวยที่เป็นกำลังใจครับ ไฟต์นี้ก็รณชัยก็เก็บชัยชนะได้ครับ
อัดฉีดเท่าไหร่น้องวันนี้
รวมก็เกือบเกือบแสนครับ
เกือบแสนนะยังไงบ้างกลับมาเกิดแล้ว
ครับ
สองไฟต์
ครับ
ต้องบอกว่าชนะต่อเนื่องสองไฟต์เลย ไฟต์ต่อไปจะน้ำหนักไหนดีน้อง
ก็ร้อยยี่สิบหกนะครับ
ร้อยยี่สิบหกเลยนะเขาบอกว่าน้ำหนักนี้กลับมาเข้าที่เข้าทางแล้ว
ครับผม ครับ แล้วก็ขอบขอบคุณเสียหนึ่งครับ
อ่ะ
ที่ให้ไปเก็บตัวฟิตซ้อมครับ
อ่าเขาเก็บซ้อมที่ที่ร้อยหนึ่งมาวินสองไฟต์ชนะสองไฟต์เลย
และอัดฉีดด้วยครับหมื่นหนึ่ง
ได้ฉีดด้วยอ่ะโอเคน้องวันนี้อยากขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณทุกคนเลยครับ ที่เป็นกำลังใจครับ
อ่ะสุดท้ายฝากแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากถึงแฟนคลับรณชัยครับ ก็จะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็จะรักษาร่างกายไว้ให้ดีครับ ก็เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
ย้ำอีกครั้งว่าแก้มือร้อยยี่หกกับโยธินนี่พร้อม
ได้ครับพร้อมเสมอครับ
พร้อมเสมอครับ โอเคครับ ขอบคุณครับเจ
พี่ดาว มาถ่าย
แผลนี่โดนศอกป่ะครับน้อง
เป็นศอกครับโดนศอกยกยกสามครับยกสาม
ยกยกไหนน้อง พอโดนแล้วรู้สึกไงบ้างมันรู้สึกว่าเกมมันจะเปลี่ยนไหม
ไม่ไม่เป็นอะไรไม่เป็นไม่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 
ไม่เลยใช่ไหม
ไม่เพราะว่าเราไม่ได้มีอาการอะไร
อืมอืมก็แค่แตกมีเลือดไหลแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ยกสุดท้ายนี่เราตั้งใจไม่เดินเลยใช่ไหม
ตั้งใจไม่เดินครับ
เพราะว่าเราเราเดินมาตลอด
ใช่ครับเราเป็นคนเราเป็นตัวเดินแล้วเป็นตัวทำอยู่ตลอดนะใช่
อืมเดิน ที่เดินเราคิดเรามั่นใจไหมว่าเดินแล้วก็ทำได้เปรียบ
ทำได้เราก็ทำได้ น้องก็ทำได้เราก็ทำได้เหมือนกัน เราเป็นตัวเดินเราเป็นตัวขยันด้วย
อืม อืมก็คือพูดง่ายๆว่าต่างคนต่างทำได้ดีแหละแต่ว่าเราเป็นเป็นเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ยกสุดท้าย เรามองว่าใครได้เปรียบ
ผมมองว่าผมได้เปรียบครับ
ยกสุดท้ายนะ
ตีนผมไม่ได้แพ้ด้วย
อาวุธยกสุดท้ายอย่างเดียวอะนะ
ใช่ครับตีนผมไม่ได้แพ้ด้วยครับ
อืมแล้วผลการตัดสินออกมาแบบนี้รู้สึกไงบ้างน้อง
ก็เสียใจ เสียดายอาชีพ
เสีย เสียดายอาชีพอาชีพเท่าไหร่ครับน้อง
น่าจะเยอะอยู่ครับ
อืมต้องหลักแสนอยู่แล้วอะเนาะ
ครับ
โอ้มีอะไรจะพูดไหมน้องเข้าใจอารมณ์อ่ะพี่ก็ไม่รู้จะสัมภาษณ์ยังไงเหมือนกันเนาะ
เสียใจไม่มีไม่ไม่รู้จะพูดครับ เสียใจเสียใจ
อ่ะอย่างนั้นก็ปลอบใจแฟนมวยที่เชียร์เราหน่อยแล้วกันวันนี้
ก็ขอโทษ FC ทุกท่านด้วยนะครับ อย่างที่เห็นครับ ไม่มีคำไม่มีคำแก้ตัวใดๆครับ
ครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับน้อง
ครับผม
สู้ต่อไปครับผม
ครับผม
โอเคครับโยธินเอฟ.เอ.กรุ๊ปครับก็ขอติดตามผลงานของขึ้นในรายการราชมนต์ซีรีส์ในรอบแรกกับชาวล้าน
มาดูแผลแตกนะครับ